สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ สวัสดี FC ทั้ง 301 ท่านนะครับ ที่เป็นผู้ติดตามนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ช่วง 8:22 นาที แต่กำลังเอารถไปล้างนะครับ แล้วก็ไปซื้อข้าวนะครับ ย่านลาดพร้าวนะครับ ก็น่าจะไปปั๊มลาดพร้าว112นะนี่คือที่สำนักนิตินะครับ ตอนนี้ก็รอรถเข้าซองนะรถเก๋งนะครับ ซึ่งกฎของคอนโดนะครับ 10 โมงต้องไม่มีรถจอดเลนขวาที่เห็นนี่เห็นไหมครับ ขวามือแอดนะเกาะกลางต้องไม่มีรถนะครับ 10 โมงต้องไม่มีรถ ต้องเข้าจอดในช่องหรือไม่ก็ไปด้านหลังถ้าไม่มีนะครับ จะมีช่องจอดรถด้านหลังคอนโดด้วยนะครับรถกระบะบางคันก็หน้ายื่นออกมาน่ากลัวเนาะแต่เวลาวิ่งต้องค่อยๆดูนะครับ FC ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปล้างรถก่อนนะครับ ล้างเสร็จค่อยกลับมาซื้อกับข้าวนะครับ ล้างเสร็จค่อยมาซื้อกับข้าวนะครับ FC ก็ไม่นานนะเพราะจะเป็นเรียกว่าออโต้ล้างแบบออโต้เนาะเครื่องล้างอัตโนมัติ แล้วก็เสร็จแล้วก็มีพนักงานประมาณ 4-5 ท่านมาดูดฝุ่นมาเช็ดอีกทีหนึ่งเช็ดแห้ง ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่นาน ถ้ารถไม่เยอะนะ ถ้าไม่ได้ต่อคิว ไม่เหมือนเราไปล้างร้านอื่นอาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะ เดี๋ยวขากลับก็ต้องแวะซื้อกับข้าวนะ ตอนนี้เราไปอันนี้ก่อนนะครับล้างรถก่อนครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวนะครับเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวซ้ายนะเมื่อวานเลี้ยวซ้ายไปทาวน์อินทาวน์วันนี้เลี้ยวขวานะครับ ขวามือแอดนะครับเลี้ยวขวานะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ ประมาณสัก 7 นาทีก็ถึงแล้วนะครับปากซอย ไม่ถึง 7 นาทีนะจริง ก็พอดีคลิปนี้จบนะครับถึงปากซอยลาดพร้าว112เราก็จะไปล้างรถนะครับ เมื่อวานวิ่งไปเส้นถนนรามคำแหง21ซอยนวศรีมันมีเรียกว่ามีอะไรมี เลนขี้ตมนะครับ มี น้ำฝนมันขังแล้ววิ่งรถวิ่งไปเหยียบ กระเด็นมาเต็ม ฝั่งขวามือนะครับ ข้างฝานะมี ขี้เลนขี้ตมนะขาวเลยนะเต็มรถเราสีดำใช่ไหม พอ ขี้ตมหรือ ฝุ่นมาจับก็จะเป็นสีขาวนะครับสี มอเตอร์ไซค์คันนี้จะไม่ช้าจังเลยเห็นไหมครับ คนรอ วันนี้วันหวยออกนะครับพี่ ตอนบ่ายแล้วก็มาลุ้นหวยนะไปนอนเดี๋ยวไปอ่านหนังสือรอหวยออกดีกว่านะครับ พอเสร็จภารกิจแล้วก็อ่านหนังสือ รอหวยออกนะครับรอลุ้นรางวัลนะครับ ก็เสี่ยงโชคเนาะ เราอาจจะพลาดงวดที่ผ่านมางวดนี้อาจจะเป็นของเราก็ได้นะเลขท้าย2ตัว3ตัว หรือแม้แต่รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่1ถึงวันที่5นะครับก็มีสิทธิ์ถูกทั้งนั้นแหละครับ จะช้าหรือเร็วนะครับแค่นั้นเอง ใน ตลอด เวลาที่ซื้อหวยนะแอดเคยถูกรางวัลที่5มานะดีใจมาก ถูก6ตัวนะครับพี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะถูกรางวัลที่5หรือรางวัล1ถึง5เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะถูก6ตัว แต่ก็ถูกมาแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีอีกรอบนะในปีนี้ ก่อนที่สิ้นปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึง กลางซอยลาดพร้าว112บรรยากาศดีมากนะครับที่แอดบอกนะครับ โอ้โห อากาศเนี่ยวันนี้เหมาะกับการออกกำลังกาย ก็มีพิธี ก็เรียกว่าจุดไฟ คบเพลิงกีฬาซีเกมนะ4จังหวัดเลยนะมีสงขลาชลบุรีแล้วก็ นครราชสีมานะครับ ซึ่ง กรุงเทพก็มีผู้ว่าด้วยนะครับวิ่งเช้า วิ่งไปตามเส้นทางต่างๆนะครับ เห็นว่าจะไปบรรจบนู่นแถวสะพานพุทธ นะครับ FC เป็นไฟซีเกมนะครับ นักกีฬาก็วิ่งถนนไม่ได้ปิดนะอาจจะปิดเลนหนึ่งนะครับข้างๆนะครับ แต่ว่า อาจจะมีเจ้าที่ตำรวจให้อำนวยความสะดวกให้ตามเส้นทางที่นักกีฬาวิ่งนะวิ่งเข้าเพลิง เมื่อเช้าเห็นที่กทมก็วิ่งผ่านถนนรามคำแหงไปถนนพระราม 9นะครับ ก็จะออกไปนู่นถึงแถวเยาวราชนะออกไปทางสะพานพุทธ ตอนนี้ก็ มา ใกล้จะถึงแล้วนะครับ FC วันนี้ เป็นที่ตั้งเป้าไว้จริงๆนะครับ ประมาณ 7 นาทีนะครับ ก็จะถึงหน้า เรียกว่าหน้าปากซอยนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นโชว์รูม มิเลเนียมออโต้ของ BMW นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รอสัญญาณนะครับ รอสัญญาณไฟแดงไฟเขียว นะครับ ตรงนี้จะเห็นรถนี่เขาไม่น่าออก ไม่กล้าออกจริงๆมันไปได้นะ ถ้ารถว่างมันก็เลี้ยวซ้ายได้ เขาไม่กล้าไปนะหรือบางคันเขาก็เคารพกฎ รอสัญญาณ เพราะว่ามันมีสัญญาณไฟแดงไฟ เขียวแล้วนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะเลี้ยวเข้า ปั๊มเลยนะครับ รถฝั่งนู้นเขาก็จอด เลี้ยวเข้าปั๊มนะครับ FC โอเคนะครับ รถมี2คิวนะครับ FC 2คิวนะครับ ก็พอดีนะครับ โอ้โห นี่ไงรถคันโปรด Auto Wash Car Care นะครับ เดี๋ยว2คิว นะครับ เราต่อนะครับ ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ